โอเคนะครับ ก็นี่อีกเป็นอีกแปลงหนึ่งนะฮะแปลงพี่หนึ่ง นะฮะพี่หนึ่งนี่เป็น ได้ข่าวว่า เป็นเจ้าของทุเรียนนะฮะในโซนพื้นที่ตรงนี้ได้ข่าวว่ามีทุเรียนหลายหมื่นต้นเลย นะครับไม่ธรรมดา แล้วก็จะเป็นเจ้าของมะละกอในพื้นที่นกพิตำเพราะจะปลูกมะละกอก็หลายพันต้นนะฮะ ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าอยู่กับทุเรียนมาเนี่ยก็มีความรู้องค์ประกอบ อยู่แล้วในการทำเกษตรอื่นๆเพิ่มเติมโดยเฉพาะที่จะมาทำมะละกอนะครับ ทำทุเรียนได้เป็นหมื่นต้นถ้าจะทำมะละกออีกหลายพันต้นน่าจะเป็นเรื่องง่ายๆเนาะนะครับเป็นเรื่องง่ายๆตอนนี้ก็มาส่งต้นกล้ากัน ปีโป้ ดูแลต้นกล้ามาดีไหมเนี่ย ฮะ
ตอนนี้จะให้ต้นกล้าดูแลหนู
<laughs> วันนี้ปีโป้ผูกโบมาด้วย โบรักสีแดง
ใช่
นะฮะกุหลาบแดง
โบพรีเมียม
นะ โบพรีเมียมไม่ธรรมดานะฮะ โอเคนะครับ อย่าถือสานะฮะทีมงานผมอาจจะติ้งต้องบ้างนะฮะดูแต่ TikTok ประจำ
ได้ใช่ไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอเจ้าของบ้านมานิดหนึ่งนะฮะ ก็ ไม่ต้องกังวลนะครับเริ่มต้นนับหนึ่งได้เลยนะครับผมมี พันธกิจพันธสัญญากับโรงงานมะละกอไว้หลายที่ นะครับที่จะต้องเอา ลูกมะละกอไปส่งให้เขาภายในระยะเวลา 1-2 ปีนี้เป็นหมื่นๆตัน นะครับ ผมยังรับได้ไม่อั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าพวกเราพร้อมหรือเปล่าถ้าพร้อมก็ลุยกันเลยนะครับสู้ๆครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ โอเคนะครับ ขึ้นมาถึงแล้วครับเมื่อกี้ก็อัดไม่ทันตอนรถปีนภูเขานะฮะ นี่ครับบรรยากาศที่เราจะปลูกมะละกอ 2,000 ต้น ในสวนทุเรียนก็40กว่าไร่นะทุกคนชุ่มชื้นนะฮะ ทุเรียนสวย แต่งหญ้าไว้สวยนะครับนี่ครับแหล่งน้ำทุกคน นะฮะ โอเค นะครับ ก็ อนาคตคงสนุกนะครับแปลงนี้ นะครับ รอบๆนะครับ เป็นบรรยากาศภูเขา นะฮะ โอ้โห มันมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดอยกันเลยนะฮะทุกคน นี่ครับ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น <laughs> วันนี้ได้ลองได้รู้ได้ดูได้เห็นนะทุกคน นี่ละนะฮะอนุฮะเจ้าของสวนที่หนึ่งที่สนธยาใช้ ATV แบบดัดแปลงนะฮะ คนไทยทำได้ญี่ปุ่นอิจฉา <laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกมะละกอกันทั้งหมดเลยนะทุกคน มันนะครับ มันเป็นความท้าทาย challenge อีกแบบหนึ่งนะฮะ สนุกสนานดีนะฮะ เมื่อ3 วันที่แล้วผมอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะฮะ แถวรัชดาใกล้บ้านคุณชูวิทย์ <laughs> วันนี้ผมก็มาอยู่ในป่าหุบเขาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ก็ มันดีฮะชีวิต โอเค นี่นะฮะ ก็ความสูงก็น่าจะ40 องศาน่าจะได้นะฮะ นะครับ นี่ฮะระบบน้ำปลูกทุเรียนพร้อมแบบนี้มะละกอชอบชอบ นะครับ โอเค นะฮะมันเลยครับ มันครับมันครับทุกคนโอเค โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนแปลงของพี่สนธยาพี่หนึ่งนะฮะ บนภูเขาที่ ถูกดัดแปลงมาเป็นสวนทุเรียนประมาณ45 ไร่ นะฮะก็ปลูกทุเรียนไปแล้วประมาณ1 ปีนะฮะ ก็ ออกแบบ ที่ดินในการปลูกต้นทุเรียนได้สวยมากๆบรรยากาศดีมากๆนะฮะเมื่อกี้ขึ้นมาก็ตื่นเต้นมากๆแล้วถ้าปลูกมะละกอก็คงได้ผลดีมากๆนะครับแล้วก็ต้องใช้พลังภายในมากๆ <laughs> สวยมากครับทุกคนนะฮะชุ่มชื้น นะครับ อยู่ใกล้หุบเขา อยู่ในหุบเขา <laughs> นะครับเห็นไหมครับทุกคนต้นทุเรียนนะฮะก็ต้นกล้าเอามาให้แล้วก็พร้อมลงได้เลยนะครับแปลงนี้อนาคตหลังจากนี้นะฮะ ได้ผลดีทุกอย่างนะฮะ ในเรื่องของการปลูกมะละกอในเรื่องของการปลูกทุเรียนและก็ในเรื่องของสุขภาพเพราะได้ออกกำลังกายตอนขาขึ้น <laughs> เห็นไหมครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลย นะครับก็ มะละกอ ไปอยู่ได้ทุกที่ นะครับไปอยู่ได้ทุกที่ เห็นไหมครับนี่บนยอดภูเขาก็มาอยู่ได้ แต่ทุกที่ที่มะละกอไปอยู่มันต้องมีใจอยู่ด้วย นะครับต่อให้ที่ดินแปลงนั้นสมบูรณ์อย่างไรถ้าใจไม่สมบูรณ์ใจไม่พร้อมมะละกอก็ไม่เติบโตนะฮะทุกคน สำคัญนะครับ ที่พร้อมแต่ใจไม่พร้อมนะครับก็ ไม่สามารถเอาเงินล้านจากมะละกอได้ นะฮะ นะครับก็ยืนยันได้ว่าพวกเราไปถึงทุกที่นะฮะเมื่อ 4-5 วันที่แล้วผมก็ไปอยู่พื้นที่สังขละก็เป็นภูเขาคล้ายๆแบบนี้นะฮะก็น่าจะอยู่ระหว่างการปรับปรุงออกแบบที่จะปลูกมะละกอกันต่อ แต่ที่ตรงนี้นะฮะน้องมะละกอพร้อมลงเลย นะครับ ผมมาพูดเรื่องของ เงินเงินทองกันหน่อย นะครับ มีปัญหา90 ข้อมีเงินแก้ได้9 ข้อนะครับว่าจังสัน ที่ตรงนี้นะครับ คนที่มาอยู่บนนี้เจ้าของแปลงที่มาอยู่ตรงนี้ก็เพื่อตอบโจทย์ชีวิตนั่นคือเงิน และ แปรผันออกมาเป็นงานคือทุเรียนนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสพบเจอกันนะฮะก็ได้เอามะละกอมาใส่ด้วย นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับเพิ่มพลัง เข้าไป อีกไม่เท่าไหร่นะฮะก็สามารถ หาเงินจากตรงนี้ได้ นะครับเอาเป็นว่าวันนี้โอกาสอยู่ในมือ คิดดีๆทบทวนดีๆตั้งหลักดีๆ เข้าใจไว้ใจเชื่อมั่นในระบบเชื่อมั่นในทีมงาน นะครับเราใช้พลังงานของทีมทำงานนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆโอเคนะฮะทุกคนก็ มาอยู่ในแปลงกับหลายๆคนแล้วพี่โป้ ขอเสียงหน่อย <laughs> นะครับแล้วก็มาเจอพี่หนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราคุยกับพี่หนึ่งนิดหนึ่งเจ้าของแปลงสวัสดีครับพี่หนึ่ง
ครับครับ
โอเคกำลัง ถ่ายทอดสดนะฮะเอเพ็กจบไปแล้วเรามาชม ทุเรียนกันต่อ <laughs> พี่หนึ่งปลูก ทุเรียนกี่ไร่วันนี้
14ป้าหลาย50 หลายตรงนี้ต่างอย่างนี้
สี่ เป็นไงเล็กนะอ๋อถึง
อ่า
ออกแบบระบบน้ำระบบส่วนไว้ครบหมดแล้ว
เซิร์ชแล้ว
นะ ครับผมซึ่งจะตัดสินใจปลูกมะละกอกับทางบริษัทด้วย
ครับ
นะครับผมเคยปลูกมะละกอมาไหม
เคยปลูกนานเลยเป็น10
เคย
กว่าปีแล้วเคยปลูกได้โรงงานเหมือนมาก่อน
ได้ไรมั่งจากการปลูกมะละกอสมัยก่อน
ได้ซื้อรถคันเล็กได้ดาวรถ
รถคันเล็กคือไม่ความรถคันเล็กคือ
ปิกอัพรถยนต์ได้ดาวรถยนต์
ซื้อปลูกมะละกอซึ่งก็ได้เงินดาวซึ่งซื้อรถคันแรกในชีวิตเลยเหรอ
ได้เงินดาว ได้ชีวิต
โอ้ อ๋อนี่แล้วเป็นสตอรี่ที่มันมากคือพี่นึ่งฟันธงว่า
นานแล้วเป็น10 กว่าปีอะไรวะแต่ไม่เคย
ซื้อรถคันแรกในชีวิตกับมะละกอ
เออ
โอ้ไม่ธรรมดาพี่น้องทุกคนได้ยินใช่ไหมครับซื้อรถคันแรกในชีวิตกับมะละกอนี่นะครับซึ่งทีนี้แสดงว่าทีนี้เนี่ยจะเอาเงินจากมะละกอสักกี่ล้านดีในแปลงนี้
ไม่แน่ใจเลยลองเลยก้อนไปดูดินถ้าป่าปิ้นได้อยู่ปื้อไม่ได้ลงตี
<laughs> ลองแรกก่อนนะ โอเค นะครับซึ่งทีนี้ คิดยังไงรอบนี้ที่จะปลูกมะละกออีกครั้งหนึ่งในชีวิต
บอกว่าพื้นที่ว่าง
พื้นที่ว่างนะโอเคพื้นที่ว่าง
กำลังคนงานก็มีจะได้ทำ
ผลงานมีนะครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อม
ระบบน้ำไรโปรม
พร้อมหมดแล้วนะฮะโอเคนะทุกคนเชื่อมั่นได้ว่าพร้อมทุกอย่างนะฮะเห็นไหมฮะทุกคนนะครับพร้อมมากเลย นะครับนู่นนะครับภูเขานะครับ เอาละแปลงนี้นะครับผมว่ายังไงเสียก็น่าจะเป็นแปลงที่ ร้านแตกอีกแปลงหนึ่งนะทุกคน <laughs> นะครับ พี่นิ่งชายชีวิตอยู่ในภาคเกษตรมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ออกโรงเรียน
ครับ
11ตั้งแต่18ตอนนี้41แล้ว
41ทำเกษตรมาตลอดทำ
23 ปีอะ
23 ปีปลูกมะละกอมาหนึ่งครั้งที่เลือกก็ทำอย่างอื่น
ปลูกต้นยางปลูกยาง
นะครับ อ๋อครับผม
แต่ก็ตรงนี้ก็เป็นยางหมดเลย
อ๋อโซนนี้เมื่อก่อนเป็นโซนยางนะโอเคนะครับ มีความรู้สึกยังไงมั่งกับมะละกอถ้าเปรียบเทียบกับพืชชนิดอื่นครับ
มันกัดปลูกหาย
ปลูกง่ายหนึ่ง
ปลูกหายแต่
ครับ
มันแบบมัน แล้วแต่ดินแล้วแต่ผาแต่ถ้าว่าดินดีได้ดีก็มันดีก็ไม่ต้องมา
ครับ แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนด้วย
แล้วแต่คน
แต่คนทุกอย่างพร้อมถ้าคนไม่พร้อมก็เลิก <laughs> นะครับผมโอเคก็ถนนหนทางบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสุยางเอื้อนะครับคนก็พร้อมนะครับผมว่าณเวลานี้เราปักหมุดความสำเร็จตรงนี้ได้เลยนะครับก็
ยังไม่ได้
นะครับ <laughs> พี่ดึงว่ายังไม่แน่แต่ผมว่าแน่ <laughs> ปักหมุดความสำเร็จไว้เลยทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวย